มันมีส่วนมันมีเล็กน้อย อันนั้นมันงามมันมีเครื่องมือสุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเลยค่ะ
ครับสวัสดีแม่น้องจูนกินแซ่บมาเลยจ้าพี่น้องจ๋ามาเบิ่งปลานี่ปลาโดคุณตาเพิ่นได้ปลาโดมาสามกิโลเพิ่นบอกว่าเพิ่นยกให้แม่น้องจูนอยากเฮ็ดจังไดกินก็กิน แม่น้องจูนว่าสิย่างกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องแม่น้องจูนสิกินเบิดบ่ปลาโดสามกิโลขออนุญาตไปย่างก่อนเด้อจ้าแล้วค่อยไปเบิ่งกันเนาะว่ามันย่างแล้วมันสิออกมาเป็นลักษณะจังใดจ้าเอพี่น้องจ้าแล้วล่ะจ้าย่างปลาโดใหญ่สามกิโลมากินกับตำบักหุ่งแล้วก็ผักสลัดบักแตงบักเขือเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่พี่น้องจ้าเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อจ้ามามากินนำกันมาจ้ามากินนำกันเด้อจ้าเบิ่งดูหันแมงวันก็มาโลดว่าแต่กินทั้งในทั้งนอกก็ก็มาโลดแมงวันก็ได้มาเด้อเมืองไทยเมืองนอกสามกิโลเด้อพี่น้องปลาตัวนี้อื้อเนี่ยอืมมื้อนี้กินในบ้านแซงก็สิบ่อยากดีบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแซงมื้อไปเลยนะพี่น้องเนาะกินในบ้านจ้ะเพราะตาเพิ่นเสื่อมเสื่อมเล็กบ้านแม่งจูนก็เป็นห้องหกแบบนี้ล่ะเนื้อหวานมากเลยจ้ะเนื้อหวานหวานเครื่องคริสต์มาส <laughs> กินในบ้านพี่น้องจ้ะแซ่บแซ่บปลาตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่จนบังตำบักหุ่งเบิดขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะมันไว้หลายๆขนาดปลาตัวนี้สามกิโลเลยจ้ะแม่น้องจูนคือสิบ่กล้ากินเบิดแซ่บผักสลัดก็งามงาม ตอนนี้บ่ายสามโมงจ้ะ กินข้าวเที่ยงบ่ายสาม แซ่บอีแซ่บคัก แซ่บอย่าบอกใครเชียว ตำหุ่งก็แซ่บแซ่บ ขอสินั่งแบบนี้อยากอ้างป่าเด้อพี่น้องเด้อ จะอ่อนป่ามันตัวใหญ่หลาย บ่ได้ซื้อเลยจ้ะนี่คุณตาเพิ่นไปหา บ่กินน้ำอีกเพิ่นเบื่อป่าพี่น้องจ้ะ แม่งจูนยังบ่เบื่อป่า แซ่บอี ธรรมชาติเบิดเด้อจ้ะได้นี่ มักหุ่งกระต้อยเอาในบ้านเฮานี่ล่ะ เป็นหยังแม่น้องจูนก็เอาขึ้นสูงเลยจ้ะเพราะอยากให้เบิ่งว่าป่าสะอ่อนป่ามันถือสะดุ้งตา บ่ขาย เพิ่นมาหาแม่น้องจูนเฮ็ดคลิป มาเด้อทางเมืองนอกเด้อ ปลาน้ำสงครามแซ่บแซ่บ เนื้อมัน ผู้ทางกินปลาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาเที่ยวหาแม่น้องจูนแม่น้องจูนสิเฮ็ดปลาตัวใหญ่ปันกิน อืม สุดยอด แซ่บอีหลีจ้ะเนื้อมัน แซ่บสุดยอดแซ่บคักแซ่บอย่าบอกใครเชียว อืม อืม แม่น้องจูนไม่ได้เอาหยังออกเลยนะจ๊ะ เอาเกลือใส่ แล้วก็ย่างเลย ย่างตั้งแต่เที่ยงพี่น้องจ๋าบ่ายสาม ปลามันตัวใหญ่หลายมันสุกยากต้องค่อยๆย่าง คุณยายเพิ่นย่างให้จ้ะ จักสิมือจักสิอัน สอด หิวข้าวนำเลยจ้ะ ถ้าปลาดนโพด มันตัวใหญ่มันน่าสุก แซ่บแท้ แซ่บอีหลี คุณเนาะ เนื้อมันแหม เฮ็ดแปะซะเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องจูนมากินแบบนี้ กินปลาเนี่ยปลาธรรมชาติดีต่อสุขภาพ แต่ว่าแม่น้องจูนสิบ่กล้ากินเบิดนี่เด้อสามกิโลพุ่นเลยจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บแท้ๆ กินกับตำหุ่งแซ่บอีหลีปิ้งปลา โอบเกลือเลยพี่น้องจ้ะ โอบเกลือแล้วกับ ย่างเลย เครื่องตัวเลยจ้ะเครื่อง สามกิโลเนาะเงืดเนาะ เงืดมันตัวใหญ่ กินปลาธรรมชาติดีต่อสุขภาพ อืม แมงวันกับแมงวัน อืม แซ่บ สังเกตบักแตงเลยจ้ะบักแตงมันสิบ่งามเพราะว่าหยัง บักแตงมันไม่ได้ฉีดยา คุณตาเพิ่นใส่รถมา ไม่ได้ฉีดยา เริ่มได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มอยากอิ่มเลยเด้อ ปลาตัวใหญ่ก็ดอก แต่มะฮุ่งก็แซ่บ ขับได้ขาดกัน ขึ้นฮอดมันเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็กินแบบสบายใจ ผักปลอดสารพิษ นะ หืม แต่มะฮุ่งเบิดแล้วพี่น้องจ๋าปลากระเบิดเกือบครึ่งตัวสามกิโล แม่น้องจูนก็อิ่มเลยจ้ะ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่ แล้วก็ตำมะฮุ่งอีกอืม อืม แล้วตับพี่น้องจ๋า คลิปนี้แม่น้องจูนก็ขอพอสำเร็จจ้า ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซ่บด้วยนะคะ หากแต่แท้ก็กดติดตามสิบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย